สวัสดีนะคะเพื่อนๆทีมสิงห์นะคะลัคนาราศีสิงห์นะคะก็มาพบกับแม่หมอโซ Soul Tarot นะคะคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่แม่หมอโซจะมาอัปเดตในเรื่องของดวงดาวโดยเฉพาะเลยนะคะของเดือนพฤษภาคมนะคะเราจะมาดูกันว่าในการเดินทางของดวงดาวในในเดือนนี้จะส่งอิทธิพลอย่างไรกับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะถ้าใครเพิ่งเข้ามาฟังนะคะบนพอดแคสต์หรือว่า YouTube ดู YouTube ของแม่หมอโซเป็นครั้งแรกเนี่ยก็ขอต้อนรับแล้วก็ขอแนะนำให้เพื่อนๆดูตามลัคนานะคะลัคนาหรือว่าดาวอาทิตย์นะคะหรือ Zodiac Sign ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะสำหรับสิงห์เนี่ยก็จะหมายถึงผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะอันนี้จะเป็นดาวอาทิตย์นะคะซึ่งถ้าตะวันตกเนี่ย Tropical Western Astrology เนี่ยก็จะหมายถึงคนราศีสิงห์นะคะแล้วก็ลัคนานี้เช็คได้เลยลัคนาจะมีความแม่นยำที่สุดเพราะตั้งลัคนาเป็นเรือนที่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะเพื่อนทีมสิงห์นะคะในเดือนนี้เนี่ยก็จะมีดวงดาวเนี่ยไป activate นะคะไป ลอยเด่นนะคะอยู่ในเรือนของ เพื่อนฝูงนะคะกลุ่มเพื่อนๆกลุ่มมิตรสัมพันธ์การที่จะต้องเอ่อพูดคุยการที่จะต้องเจอกับคนกลุ่มเป็นจำนวนมากแบบเนี้ยนะคะจะโดดเด่นนะคะเป็นอิทธิพลของดาวพุธนะคะที่จะย้ายเข้าไปในราศีมิถุนซึ่งตกอยู่ในเรือนที่สิบเอ็ดของเพื่อนๆนะคะในวันที่สี่พฤษภาแล้ววันที่เก้าพฤษภาคมเนี่ยก็จะดาวศุกร์เขาก็จะย้ายเข้ามิถุนก็จะตามเข้าไปในเรือนที่สิบเอ็ดนี้มันหมายความว่ายังไงนะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะก็การทำงานเป็นกลุ่มเนี่ยจะดีนะทีมการมีความร่วมมือกันเป็นกลุ่มไม่ไม่โซโล่เดี่ยวคือหมายความว่าถ้างานใดที่คุณอยากที่จะให้มันมี Impact ให้มันประสบความสำเร็จนะคะเนี่ยก็สามารถที่จะ รวมตัวรวมกลุ่มกับคนที่เราเนี่ยเอ่อเป็นเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์อะไรคล้ายๆกันแบบนี้ได้นะคะในเดือนนี้เพื่อนๆอาจจะรู้มีความรู้สึกว่าอยากจะ network อยากจะขยายเครือข่ายของคุณอยากจะคุยกับคนเยอะๆนะคะเพื่อที่จะเสาะหามองดูช่องทางต่างๆแบบนี้ได้การไปทำงานในเชิงพวกประเภทจิตอาสางานที่ไปทำเพื่อ community เพื่อชุมชนเพื่อกลุ่มที่เราอยู่เนี่ยเป็นกลุ่มอย่างช่วงนี้มันมีแบบว่าโควิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ลองมองดูพวกกิจกรรมอาสาอะไรกันอะไรก็ตามที่มันปลอดภัยเนอะเพราะสิบเอ็ดเดือนที่สิบเอ็ดเนี่ยมันหมายถึงการรวมกลุ่มได้แต่ตอนนี้เราเราเรามีโควิดเราอะไรเราคงไปรวมกลุ่มไม่ค่อยสะดวกเนี่ยเดือนที่สิบเอ็ดมันหมายถึงการใช้เทคโนโลยีนะคะการใช้ออนไลน์อะไรสื่อสารพวกนี้นะคะในการทำงานของเราอ๋อให้มันได้ผลดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะคะคุณจะได้รับมีไอเดียต่างๆที่ดีเลยจากการคุยกับผู้อื่นจากการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่นอย่างนี้นะคะแล้วก็ ในเรื่องของความรักอ่ะคือดาวศุกร์มันไปอยู่ในเรือนที่สิบเอ็ดไงเวลาที่คุณไปทำงานจิตอาสาหรือว่าคุณออกจากคุณมีสังคมใหม่คุณอย่างเช่นคุณมีความสนใจเรื่องใหม่ๆแล้วทำให้คุณเนี่ยได้ขยายวงสังคมของคุณนี่ก็คือความหมายของเรือนที่สิบเอ็ดนะคะมันสามารถที่จะนำพาโอกาสในการให้เราเนี่ยเอ่อโอกาสในเรื่องของความรักให้เราได้เจอคนใหม่ๆได้มากขึ้นด้วยนะคะแต่ว่ามันก็ยังเน้นมันเป็นเป็นพลังงานของมีความเป็นมิตรเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะแม่หมอโซก็เลยคิดว่าในเรื่องของความรักอะค่ะในเดือนนี้สำหรับคนราศีสิงห์นะคะธีมในเรื่องของความรักเนี่ยให้ ให้คุยกันสบายๆเหมือนเพื่อนนะคะเหมือนเพื่อนที่ปรึกษาคุยกันได้อย่างสบายใจอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแนวทางที่ที่ดูแล้วเนี่ย ตามดวงดาวเนี่ยพลังงานมันเหมาะกับเรามากกว่านะคะแล้วก็วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะจะเกิดนิวมูนการขึ้นของพระจันทร์รอบใหม่มันเป็นสัญลักษณ์ของการเกิดสิ่งใหม่ๆ beginning การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆอยู่ในเรือนการงานของคุณและทำมุมที่ดีกับดาวมฤตยูแล้วก็ดาวพลูโตในราศีมังกรด้วยนะคะคือคุณน่ะอาจจะค้นพบวิธีการทำงานใหม่ๆนะ บางคนอาจจะได้งานใหม่ก็ได้นะคะได้งานใหม่ได้เริ่มต้นใหม่นะคะหรือมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยอยากจะ มี คืออยากจะเป็นอิสระในเรื่องของการงานบางคนอาจจะมีไอเดียที่อยากจะลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของกิจการทำอะไรของตัวเองไม่อยากที่จะทำงานในองค์กรแล้วอะไรประมาณนี้อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะแล้วก็ใครที่ยังทำงานในองค์กรอยู่อะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆคือเขาบอกว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะเราลองคิดหาวิธีการแนวทางใหม่ๆดูนะคะคือยูเรนัสเอ่อคือนิวมูนไปทำมุมทำมุมกับยูเรนัสเนี่ยหรือมฤตยูนะมันจะมีการที่จะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนวิธีการทำงานอย่างกระทันหันเปลี่ยนงานอย่างกระทันหันหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่ก็ยังถือว่าเปลี่ยนแล้วดีนะคะมีการเปลี่ยนแปลงคือถ้าเรา flexible เราปรับตัวกับสิ่งที่เข้ามาได้อย่างกระทันหันเนี่ยก็จะทำให้สามารถที่จะผ่านไปได้อย่างดีนะคะในวันที่สิบสองพฤษภาคมนะดาวอังคารนะคะก็เข้าไปอยู่ในราศีกรกฎนะคะในเรือนที่สิบสองของคุณนะคะคือเดือนนี้สิ่งที่จะต้องระวังก็คือว่าในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของจิตใจนะมันจะมีอารมณ์อะไรบางอย่างที่เราอาจจะ กดมันไว้ที่เราเหมือนกับว่าพยายามอดทนอดกลั้นหรือให้ระวังพวกจิตใต้สำนึกหรืออารมณ์ที่คล้ายๆกับเราเราเก็บเก็บมันเอาไว้เยอะๆอ่ะถ้าเราไม่รู้ตัวหรือเราไม่ไม่ได้ aware มันมากพอเนี่ยมันสามารถที่จะส่งอิทธิพลต่อการกระทำของคุณโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะบางทีเป็นไหมคะบางครั้งเราแบบหงุดหงิดโดยไม่รู้สาเหตุหรือเรื่องนี้เราเคยเราเคยโอเคกับมันนะคะแต่ว่าพอมันเกิดเหมือนเดิมเลยนะคะเดือนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณโดนกระตุ้นได้ง่ายหรือแบบ ความอดทนต่ำหรือว่าเรา เราเหมือนกับว่าเราเราเราหวีดขึ้นมาได้ได้อย่างง่ายมากกว่าปกติจะ sensitive มากกว่าปกติอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านที่จะต้องเอ่อคอยเฝ้าดูนะคะ ในช่วงประมาณวันที่ สิบสาม หรือ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ดาวพฤหัสจะย้ายย้ายเข้ามาในราศีมีน ซึ่งตกอยู่ในเรือนหนี้สินการเงินของคุณนะคะนี่ดาวพฤหัสเนี่ยมันเป็นดาวที่ให้คุณใช่ไหมคะ พอไปอยู่ในเรือนที่แปดของคุณเรือนหนี้สินหรือเรือน ความสัมพันธ์ลึกซึ้งเนี่ยนะคะ เขาจะอยู่พฤหัสจะอยู่ไปถึงประมาณวันที่สามประมาณปลายเดือนกรกฎาคมเลยนะคะแม่หมอคิดว่าตรงนี้จะส่งผลดีนะ คือสำหรับคนราศีสิงห์ใครที่กำลังรอคอยการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ คุณอาจจะได้ financial support นะคะเอ่อถ้าใครมีหนี้สินอะไรต่างๆแม่หมอคิดว่าพอพฤหัสเขาย้ายเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะมีช่องทางมากขึ้นละกัน หรือว่ามีช่องทางการช่วยเหลือ เอ่อ บางคนอาจจะเริ่มที่จะ มี มีคนมาลงทุนมีได้รับ sponsorship นะคะ ได้รับสปอนเซอร์ มีคนมาลงทุน เอ่อ หรือว่ามีคนมาร่วมหุ้นเป็น partner หุ้นส่วนการทำงานอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อืม โอเค แล้วก็ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอดูก่อน อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ คือถ้าคุณแบบ มีปัญหาเรื่องของการเงิน เรารอหรือเรายื่น ยื่นแบงค์ ยื่นกู้แบงค์ ยื่น ยื่นคำร้องไปที่แบงค์อะไรต่างๆ อย่างเงี้ย การสถาบันทางการเงินนะคะ พอจูปิเตอร์หรือพฤหัสเข้าไปแล้วเนี่ย ก็มักจะ มักจะได้รับข่าวดีนะ แบบนี้ แล้วก็รวมถึงใครนะ ที่เป็นลักษณะของการทำงานที่เป็นเชิงที่ต้องค้นคว้า ต้อง สืบสวนสอบสวน หรือใครกำลังรอ รอการสอบบางทีในองค์กรมีนะคะ มี มี มีบางคนที่มาคุยกับแม่หมอโซเวลาดูดวงส่วนตัวเนี่ย รอผลการสอบ สอบสวนสืบสวน รอให้แน่ใจว่าเรื่องมันจะคลี่คลายไปอย่างไรนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาช่วยเหลือได้นะคะ คนราศีสิงห์ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ มันน่าจะเหมือนคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ จะเกิด Lunar Eclipse นะคะ Eclipse ขึ้นในเรือนที่ห้าของคุณนะคะ สำหรับคนราศีสิงห์เนี่ย คือ Lunar Eclipse ปกติแล้วเนี่ย มันจะค่อนข้างดุมๆหน่อยจะกว่า มันหมายถึงการเสร็จสิ้น การจบสิ้น ending อะไรบางอย่าง แต่ของคุณไปอยู่ในเรือนที่ห้านะคะ ราศีสิงห์เนาะ เอ่อ เดือนนี้เหมือนกับว่าคนราศีสิงห์เนี่ยจะได้ค้นพบอะไรบางอย่างนะ คือสิ่งที่คุณทำแล้วคุณมีความสุข มันเป็น passion ของคุณ เป็นความสุขใจของคุณนะคะ คุณอาจจะได้รับของขวัญก็ได้นะในเดือนนี้ สิ่งที่คุณถูกใจ หรือคุณอาจจะไปค้นพบอะไรบางอย่างที่มันจะทำให้ความสามารถของคุณเนี่ยมันโดดเด่นขึ้นนะคะ สิ่งที่มันทำแล้วมันสนุก มันทำแล้วมันเติมเต็มหัวใจจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะ เพื่อนๆคนราศีสิงห์นะ แม่หมอคิดว่าดวงดาวอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ แนวทางเนี่ย โดยเฉพาะปลายเดือนนะ มี Lunar Eclipse ขึ้นน่ะ บางทีเหมือนเรา เราจะหาจุดลงตัวเจอค่ะว่าเราเลือกที่จะทำแบบไหนแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเองเราทำแล้วมันมันได้มันเกิดประโยชน์ด้วยแล้วก็มันก็เติมเต็มตัวเราด้วยแบบนี้นะคะในช่วงปลายปลายเดือนนะคะก็ดาวพุธจะเริ่มเดินถอยหลังนะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมไปเลยนะคะก็ถอยหลังไปจนถึงประมาณกรกฎาคมนะคะซึ่งในช่วงที่ดาวพุธถอยหลังเนี่ยนะคะปลายเดือนนะอันเนี้ยก็จะไม่เหมาะในการที่คุณจะ ลงชื่อเซ็นสัญญาคือจริงๆถามว่ามันมันทำไม่ได้เลยไหมมันก็ไม่เชิงบางทีบางทีงานมันก็ต้องเดินนะคะถ้าจะทำคุณก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเพราะเวลาพุธถอยหลังเนี่ยมันจะตกหล่นในเรื่องของเอกสารรายละเอียดเอกสารยื่นไม่ครบข้อมูลไม่เพียงพออินเทอร์เน็ตล่มโทรศัพท์หายการเดินทางล่าช้าอะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงต้นต้นเดือนเนี่ยต้นเดือนจนถึงสัปดาห์ที่สามแม่หมอคิดว่าคนราศีสิงห์เนี่ยถ้าอยากจะ productive ก็คือเคลียร์เรื่องต่างๆให้เรียบร้อยนะคะแล้วพอพุธถอยหลังเนี่ยเราจะได้ไม่มีปัญหานะคะแต่พุธถอยหลังมีข้อดีคือว่างานที่มันค้างหรืออะไรที่มัน delay ล่าช้ามาก่อนหน้านี้มันมันสามารถที่จะเกิดความเคลื่อนไหวได้หรือเอากลับมาทำใหม่ให้มันเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็พุธถอยหลังอันนี้มันจะไปอยู่ในเรือนที่สิบเอ็ดของคุณนะคะเพราะฉะนั้นการวางแผนระยะยาวในเป้าหมายในชีวิตของคุณหรือในเป้าหมายในเชิงธุรกิจเนี่ยมันอาจจะต้องมีการมาทบทวนแผนการนั้นใหม่ที่เราวางไว้เนี่ยว่ามันเออสมบูรณ์หรือยังหรือมันมันเป็นการมันยังขาดรายละเอียดอะไรบางอย่างอยู่แบบนี้นะคะแล้วถ้าจะต้องเซ็นสัญญาถ้าจะต้องเจรจาปิดข้อตกลงอะไรกับกับกลุ่มคนที่คุณไปดีลอยู่ด้วยเนี่ยก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะในช่วงประมาณปลายเดือนนะตั้งแต่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมนะคะเดี๋ยวแม่หมอโซจะแปะวันที่ไว้ให้นะคะก็อันนี้จะเป็นเส้นทางของการเดินทางดวงดาวคร่าวๆนะคะใครสนใจก็สามารถที่จะมาพูดคุยนะคะกับแม่หมอโซแล้วก็ดูคลิปดวงดาวดวงคลิปไพ่ทาโร่อื่นๆได้ในช่อง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ Podcast นะคะโชคดีค่ะทุกคน